โอเคครับ เบื้องต้นก็ เช็คพวก bridge ไดโอดนะครับ พวก IPM อื่นต่างๆก่อนนะครับ โอเค อันดับแรกวัด bridge ไดโอดด้วยครับ ไดโอดช็อตมา ไดโอดช็อตหรือเปล่า ไม่ช็อต คู่ที่หนึ่งไม่ช็อตนะครับ สองก็ไม่ช็อต สามก็ไม่ช็อต โอเค มาทีนี้ก็ขยับมาวัดที่ IPM นะครับขา P ดู โอ้ช็อตไหม P กับ U ไม่ช็อตนะ โอเค P กับ V ก็ไม่ช็อต P กับ ไม่ช็อต P กับ W ทีนี้ P กับ N ครับ ไม่ช็อตครับ โอเค P กับ N ก็ไม่ช็อตครับ โอเคนะครับเบื้องต้นคือ IPM ไม่ช็อตเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่า เกิดปัญหาอะไร นะครับอันนี้เราเช็คเบื้องต้นนะครับเช็คเบื้องต้นฝั่ง output ครับเดี๋ยวมาลอง test ดูกัน